อีกหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวของเกาะสมุยที่เปิดมานานป้าตู่ริมคลองพาทุกคนไปทำความรู้จักร้านนี้กันเลยครับ
ขาดทุนไม่กลัวต้องการชื่อเสียงต้นทุนไม่สนไม่ประหยัดขอให้อร่อยอย่างเดียวนะคะก๋วยเตี๋ยวร้านป้าตู่ริมคลองเปิดที่สมุย 22 ปีแล้วขายที่บ้านอีก 20 ปี เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ มีจ้ามีหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นน้ำใสน้ำตกแล้วก็ต้มยำโบราณแล้วก็ตามสั่งเพื่อกะเพราเพื่อเครื่องแกงพันนี้เปิด9 โมงถึง6 โมงเย็นมันมีไอ้นี่จับอยู่นะ GPS วัดโพบ้านทะเลเขาปักหมุดไปนะเชิญชวนเพื่อนๆหนูให้มาอุดหนุนร้านป้าตู่ด้วยนะคะ
เรามีมะเขือเปราะขายค่ะ ผักปลอดสารพิษปลูกเองค่ะ
มะเขือเปราะปลูกเองจากสวนนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากหาผักปลอดสารพิษแวะมาที่ป้าตู่ริมคลองได้ หรือว่าก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆก็ป้าตู่ริมคลองได้ครับนี่
กากหมูถึง 50 บาทเจียวสดๆ ใหม่ๆเลยค่ะทานคู่กับก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยค่ะ